สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนลครับผมวันนี้ผมมาทำเมนูอาหารจานเดียวเมนูง่ายๆนะครับนั่นคือกุ้งกระเทียมพริกไทยนะครับผมวิธีการทำและส่วนประกอบก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับผมที่สำคัญอร่อยแน่นอนครับผมตามสไตล์ O jO ชาแนลง่ายๆบ้านๆนะครับผมทำตามได้ไม่ยุ่งยากอะไรนะเราไปรับชมวิธีการทำกันดีกว่าครับไปเลยครับผมไปเลย ครับผมมาชมส่วนประกอบของกุ้งกระเทียมพริกไทยนะครับผม เมนูง่ายๆอาหารจานเดียวนะครับผมประกอบด้วยกุ้งครับผมกระเทียมพริกไทยป่นครับพริกไทยดำนะป่นนะครับผม เพราะว่าพริกไทยป่นดำจะทำให้อาหารเราหอมยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าทุกคนไปเลยครับผม อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปก่อนครับทุกคน นี่ครับผม จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมเลยทุกคน จากนั้น ไม่รอช้าครับผมใส่กุ้งลงไปนะทุกคน ตามด้วยพริกไทยเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับผม น้ำปลาเล็กน้อยครับผม ซอสหอยนางรม กะประมาณเอานะครับผม สูตรนี้ก็สามารถดัดแปลงได้ไม่ตายตัวนะครับผมตามรสปากของ ท่านเลยนะนี่ผงชูรสเล็กน้อยครับผม แค่นี้ครับผม กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟกันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยนะครับผม นี่ครับผม เมนูกุ้งกระเทียมพริกไทยของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับน่ารับประทานใช่ไหมครับทำง่ายๆกับ O jO ชาแนลนะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ อาหารจานเดียวที่แสนง่ายและอร่อยนะครับผมฝากติดตามชมด้วยนะครับ ครับผมจบไปแล้วนะครับหวังว่าคนคงจะชอบนะกับเมนูกุ้งกระเทียมพริกไทยครับเรียกตกแต่งหน้าไม่รู้จะน่ารักหรือน่ากลัวก็ไม่รู้นะครับผมแต่รับรองว่ากุ้งกระเทียมพริกไทยเราน่ารับประทานแน่นอนครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้O jO ชาแนลกันเช่นเคยนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆนะครับไปถึงฝันด้วยกันนะครับผม แล้วเราจะทำคลิปอะไรต่อไปเราจะทำอาหารอะไรโปรดติดตามชมคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย